ก็ขอไหว้ทุกท่านเลยครับ ผมจีนจัสปาร์คห่างหายกันไปนานอีกแล้วนะครับ จากคลิปล่าสุดนะ แต่พอมาถึงจุดนี้ผมคิดว่าพวกคุณก็น่าจะเคยชินกันได้แล้วแหละเดิมที่คุณเห็นว่าหลายเดือนที่ผ่านมานี่ทำไมได้ทำคลิปขายของก็หายหัวไปเลยใช่ไหมซึ่งคุณอาจจะมองว่าผมเห็นแก่เงินก็ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกกับคุณอย่างจริงใจก็คือ ในช่วงที่ผ่านมานี้ทำไมมีลูกค้ามากำกับ deadline บังคับขู่เข็นให้ผมลงคลิปแล้วก็มันอาจจะไม่มีคลิปอะไรปรากฏขึ้นในช่องผมเลยก็เป็นได้
พอดีเขามัวแต่อกหักนะครับแม่ผู้หญิงคนเดียวทำเสียการเสียงานเลยใช้ไม่ได้เลยนะครับเนี่ย
ผูกพันมาตั้งหลายปีมันต้องมีบ้างเปล่าวะ แต่ตอนนี้สุขภาพจิตใจผมดีแล้วล่ะครับ พร้อมทำคอนเทนต์ให้คุณได้ชมแบบเต็มกำลังแล้วล่ะ เชื่อผมเถอะ โอเค เข้าเรื่องไหนๆก็จะ comeback ทันทีก็ขอไปสาสางของเก่าซะหน่อย อันที่จริงพอพูดว่าของเก่ามันเป็นอะไรที่กระดากปากเพราะผมดองอะไรไว้เยอะแยะมากมายเลยล่ะครับ แต่ล่าสุดอย่าง Final Fantasy เจ็ด Remake ใช่ผมทำมันค้างไว้ทั้งนั้นที่คิดว่าจะทำให้เสร็จภายใน part เดียว แต่ก็นักกลับมาตั้งหลักใหม่หน่อยก็ดีผมรู้สึกว่าเกลียดการเขียนสคริปต์ในคลิปนั้นมากๆเลยอะแล้วจะถามว่า part นี้คุณจะเขียนสคริปต์ได้ดีขึ้นกว่า part เก่าๆอย่างนั้นเหรอ ก็ไม่อะ Final Fantasy เจ็ด Remake คือการปัดฝุ่นเอา ไอ พี ดังของ Square Enix อย่าง Final Fantasy เจ็ด Original มารังสรรค์และปัดฝุ่นใหม่ในจักรวาลกึ่ง reboot เอาเนื้อเรื่องส่วนเล็กๆมาขยายนู่นนี่นั่น จากเนื้อเรื่อง ห้า ชั่วโมงแรกของภาค Original นั้น กลายเป็นเกมเต็ม สี่สิบ ชั่วโมงในเวอร์ชันรีเมคที่ให้คุณได้ตาแฉะ
Are you okay?
พร้อมด้วยระบบการเล่นที่เปลี่ยนจาก turn-based จ๋าๆกลายมาเป็น action อาร์ พี จี ที่รัวปุ่มได้มันขึ้น แต่แน่นอนว่ากลิ่นอายแบบ โอ จี ก็ยังคงอยู่เช่นเวทมนต์ Materia ซึ่งมีรูปแบบใหม่ๆในเวอร์ชันนี้ด้วยนะครับ Materia Parry เงี้ยใส่แล้วพลิ้วจัดๆเลยล่ะครับ อันนะ อันนะโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยมนต์อสูรเงี้ยถึงหลากหลายตัวยังจะออกมาไม่ครบแบบต้นฉบับก็เถอะ แต่เฮ้ยรอเจอในภาค Rebirth ได้นะ ผมละตั้งตารอที่จะเจอมนต์อสูร Knight of Round ของผมมากเลยแหละภาค โอ จี นี่เอาไปโชว์ใครใครก็อึ้งทั้งนั้นแหละครับ คิดดีๆจะกดใช้มนต์อสูรนี้นะครับ กินเวลาชีวิตคุณใช้ได้เลยแหละ ผมเลยอยากเห็นมนต์อสูรนี้ในเวอร์ชันใหม่ละเกินนะว่าเขาจะตีความมาแบบไหนนะครับ ระบบ save แบบใหม่ที่คุณสามารถ save ได้แทบทุกที่ ไม่ต้องคอยอ้อยอิงแบบเก่าที่กว่าจะเจอ checkpoint ปรับเปลี่ยนกลายเป็นเก้าอี้ฟื้นเลือดให้คุณได้พักผ่อนหย่อนใจ มันยาวพอที่จะให้คุณนั่งได้ทั้งตี้แต่เหมือนพี่คลาวเขาจะใจจืดใจดำอะนะครับหาได้เจอแทบทุกมุมเมืองเพราะมันจะตั้งอยู่ห่างกันไม่ไกลมาก แต่บางอันนะถามจริงเหอะมัน มันใกล้ไปไหมเนี่ยและอย่างที่เราพลาดผ่านกันมาแล้วจากคลิปก่อนนะครับ คุณรับบทเป็นไอ้หนุ่มคลาวสไตล์ผู้เคร่งขรึม ผู้ที่ไม่สุงสิงกับใครและไม่มีความฮาในหัวใจ
Oh no, if you're about to ask me to dance, then don't.
Come on, don't be shy. How about you, Cloud?
I don't dance.
Hearts breaking on the dance floor. You better Hold on, so they don't take you down.
ที่เขาได้หอบเพื่อนพ้องไปถล่มเตาปฏิกรณ์ของชินระและการบุกอันผลีผามในครั้งที่สองและด้วยความซนเกินเหตุทั้งเขาร่วงลงมาจากเตาปฏิกรณ์เขตห้า คุณแม่งไม่ให้เกียรติแรงจีของโลกเลยความสูงขนาดนี้รอดจากเงื้อมือมัจจุราชเพราะแปลงดอกไม้ดูดซับแรงกระแทกไว้แฟนตาซีสมชื่อเกมเลยฮะอ๋อและแปลงดอกไม้นี้เป็นของแม่สาวแอริสแกรนสเบโรที่เราเคยเจอเมื่อตอนต้นเกมนะครับถึงเธอจะหวงแหนแปลงดอกไม้แปลงนี้มากเธอก็ใจกว้างพอที่จะไม่โกรธเราที่โดนลงมาทับเพราะฉะนั้น แม่เรานี่ก็เลวทรามใช้ได้เหมือนกันนะและหลังจากที่เราได้ไปใช้เวลาร่วมกับสาวคนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นแม่สาวทีฟ้าเจสซี่ ถึงเวลาที่คุณจะได้ร่วมใช้ชีวิตกับเธอคนนี้ที่เธอจะบุกตะลุยกับข่าวถึงสองเขตด้วยกันใหญ่ๆเลยนะและแน่นอนว่าจะมีฉากจิ้นให้คุณฟินกันแบบสุดๆ
I'm not some princess who needs to be coddled. Shit.
Fuck this shit, I'm out.
Cloud!
และถ้าพูดถึง mechanic gameplay ผมจะชอบแม่สาวแอริสมากเลยล่ะครับเธอดูน่าเล่นกว่าภาคก่อนเยอะเช่นการโจมตีธรรมดาที่เป็นการปล่อยลูกแก้วดูดีมีระดับเปลี่ยนจากท่ากระโดดย่องเข้าไปเพ่นกระบาดและไม่ต้องให้พูดถึง damage นะเบาชิหายภาคเก่าผมจัดแม่นี่เป็นตัวแท้งอ่ะเพราะว่าเธอโดน damage บ่อยๆแล้วเธอจะฮิวหมู่ได้ใช่ครับแทบจะเป็นอมตะเลยแหละแต่ว่าภาคนี้แม่สาวเอริสก็ออกลายบู๊ได้เยอะขึ้นมากๆเช่นในท่ายิงลูกแก้วที่ผมบอกอ่ะสามารถชาร์จเป็นโคตร damage ได้แค่ต้องหาจังหวะใช้ให้มันดีๆหน่อยนะครับ Sorcerer Storm ได้เป็นท่าฟาดอัศนีอย่างรุนแรงก็ยังคงเป็นท่าฟาดที่สามารถจบ combo ได้อย่างยิ่งใหญ่แต่ถ้าถามผมว่าชอบท่าไหนของเธอที่สุดก็คงจะเป็น Arcane Ward คือเธอจะสร้างเขตพื้นที่ที่เราสามารถร่ายเวทแบบ double ได้ถูกใจสายเวทแบบเหนาะๆเลยล่ะครับยิ่งได้ไป combo กับ material ที่ชื่อ Psynergy และ Magnify นะ
เออทำไมคุณทำเสียงแบบนั้นล่ะครับ
เออมัน ก็แบบว่ามันเป็น combo ที่ฟินมากอะ Magnify มันจะทำให้คุณร่ายเวทแบบชิ่งได้ ส่วน Synergy จะ sync เพื่อนคุณให้ร่ายเวทตามได้หนึ่ง step แล้วถ้าไป combo กับท่าวาด Arcane แล้ว จะทำให้การร่ายเวทหนึ่งครั้งนี่คุ้มๆไปเลยแหละ มันก็เลยฟินมากๆทำไมฉันทำเสียงงั้นแล้วมันดูแย่แหละ
สำหรับคนอื่นก็ไม่หรอกครับ แต่สำหรับคุณมันดูวิตถารแปลก
What เอลิสน่าจะเป็นสมาชิกในทีมที่น่าเล่นที่สุดแล้วครับสำหรับผมในภาคนี้แต่แน่นอนตามเนื้อเรื่องแล้วเธอจะไม่อยู่กับเราตลอดใช่ฮะช่วงหลังๆโดนพวกเติร์กจากชินระจับตัวไปเอ้ยเชิญไปดีกว่าไปแบบสง่าผ่าเผยเลยคุณก็เห็นอยู่ว่าชุดดีไซน์ตัวละครแม่สาวคนนี้ไม่ได้ถูกออกแบบให้ฉุดกระชากลากถูขนาดนั้น
ๆแล้วทำไมเธอดูมอมแมมจังเลยล่ะครับ
เออเออ
You what?
มันมันก็ต้องมีกันบ้างอะเราจะมีเวลาอยู่กับเธอนานโขเลยล่ะครับเริ่มกันที่สลัมเขตห้าที่ดูสดใสกว่าสลัมเขตเจ็ดเป็นไหนๆคุณจะเห็นเด็กวิ่งเล่นป้วนเปี้ยนเยอะไปหมดเลยล่ะครับที่นี่มีศูนย์รับเลี้ยงเด็กด้วยนะ สลัมเขตห้าในภาค original ก็ไม่ได้มีเด็กเยอะขนาดนี้นะครับ ไม่รู้เคลียร์ใจปมเก่าๆหรือเปล่า เพราะว่าภาคเก่าแม่งขโมยเงินเด็กได้ <laughs> กลับมาเจอที่เด็กแม่งนั่งร้องไห้อยู่ <laughs> หลายกิจกรรมที่คุณจะได้ร่วมกระทำกับเด็กวัยใส ในแบบที่เออไม่ต้องเรียก เอฟ บี ไอ มานะครับ เช่นฐานทัพลับที่มีมินิเกมให้คุณได้ลองเล่น เอาไปเลยของเจ็บๆได้นะขอบอก บางทีพวกเขาก็ซุกซนจะไปเกิดเรื่องเกิดราว ซึ่งแน่นอนว่าพ่อคลาวของเราต้องไปอาสาจัดการ
I'm gonna grow up to be a soldier like you.
Not bad.
Cloud thinks I'm good enough to be one, right?
Yeah, it was really cool when you went like, yeah, yeah.
You've got it all wrong. Like that.
No, no.
ผมชอบ quest quest หนึ่งมากเลยแหละ คือน้องๆอยากจะให้พี่คลาวเข้าไปจัดการ monster ที่ป้วนเปี้ยนแถวที่เขาเล่นอยู่ พอคลาวนี่ก็โชว์เท่เลยครับ ไถตังเด็ก <laughs> เด็กไม่มีตังค์ คือมีโคตรหลายซีนน่ะคนแก่ยังไถอ่ะ แต่ไปว่าหากคุณจัดการ monster ที่เด็กๆเขาต้องการได้แล้ว น้องๆก็จะตอบแทนด้วยของอย่างอื่นนั่นก็คือดาบไม้สุดน่ารัก ผมถามจริงๆครับ มันจะมีสิ่งมีชีวิตใดที่สามารถแหลกสลายได้ด้วยเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้จริงๆเหรอ
Feeling chilly?
แฟนตาซีสมชื่อจริงๆเลยฮะ ผมหยอกคุณเล่นนะ อันที่จริงสิ่งที่คุณได้ก็คือไม้เบสบอลประดับด้วยตะปู มันเป็นอาวุธที่มี combo unique ที่สุดของเกมเลยก็ว่าได้นะ มันหวดได้ไกลขนาดนั้นเลย มีอะไรค่อยคุยกันก็ได้นะครับ คนกันเองทั้งนั้นแหละพี่ พี่ พี่ แต่ผมชอบนะที่อาวุธชิ้นนี้ในภาครีเมคจะได้รับจากพวกเด็กๆในสลัมเขตห้า คือลักษณะ item กับสถานที่มันค่อนข้างไปในทางเดียวกันนะครับ ภาคเก่าเจอได้ที่ไหนเหรอ วิหารโบราณ มึงไปทำอะไรตรงนั้นวะน่ะ ถ้าพูดถึงภาคที่แล้วเจ้าอาวุธชิ้นนี้จะให้อัตราการติด cri เป็นพิเศษ มันเลยยังขึ้นชื่อว่าเป็นอาวุธที่ให้ความสะใจในการฟาดเป็นที่สุด
All right. How?
You jittery?
Scatter!
Can't you leave us alone?
แบบนี้ทั้งวันยังได้ โอ้ดูนั่นสิ ทำไมแว่นคุณช่างเปราะบางขนาดนั้นล่ะครับ ทำไมไม่ลองเป็นแว่น Ophtus รุ่น Zero หน่อยล่ะ แว่นตาสำหรับชาวเกมเมอร์ที่เพิ่มความถึกทนในการเล่นให้กับคุณได้ อ่าใช่ฮะ ในที่สุดก็มี footage ที่คนใส่แว่นจริงๆในคลิปสักที แว่นที่ผมอยากแนะนำให้คุณได้สวมใส่ ขนาดบ้านไฟไหม้คุณก็ไม่ได้ดูเท่น้อยลงเลย
สโลแกนคิดนานไหมเนี่ย
แว่นน้ำหนักเบาใส่แล้วสบายตัว อุ้ยมุกนี้เล่นไปแล้ว และด้วยวัสดุพิเศษโนวาอันเทม วัสดุชนิดเดียวกับทำยานอวกาศเลยนะฮะ ยืดหยุ่นทนทานบิดงอง่าย และเพลทที่จะมาถนอมสายตาของคุณอย่างเลนเลติน่า X Amber ช่วยตัดแสงจากจอได้ถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยครับ แล้วถ้าใครมีค่าสายตาแวะไปวัดกันได้นะครับ ที่สยามซอยห้า ใช่ที่นั่นเขามี Eye Test Lab อยู่ด้วยล่ะครับ วัดโดยผู้เชี่ยวชาญเลยล่ะ วัดกันอย่างละเอียดเข้มข้น มีกรอบและเลนส์ให้เลือกหลากหลายแบบเลยล่ะครับ ถ้าคุณต้องการน่ะถ้ายังไม่รู้ว่าตัวเองเหมาะสมกับรุ่นใดล่ะก็เชิญแวะมาได้เลยนะครับ และอย่าลืมอีกเช่นเคยโค้ด JustPark ยังลด หนึ่งร้อย บาทเช่นเดิม ขอบคุณที่รับชมอ่ะ ไปกันต่อ โอ้นี่ผมเอาเขามาขายของโดยไม่ได้แนะนำให้คุณได้รู้จักเลยอย่างนั้นเลยคู่หูจากกลุ่มเติร์กที่คุณจะได้ปะทะกับเขาเป็นระยะระยะเริ่มต้นด้วยไอ้หนุ่มหัวแดงที่ดูเท่ขึ้นมากในภาคนี้ฮะเรโนอุ้ยซีนเปิดตัวอย่างเท่ภาคเก่านี้ผมเฉยๆกับหมอนี่มากไม่ต้องพูดถึงภาคแอนิเมชันนะ เป็นบอสอีกตัวที่ผมตึงมือมากตอนเจอครั้งแรกลูกแก้ว stun เนี่ยหลบอย่างยากกว่าจะจับจุดได้อ๋อต้องกดกันก่อนคนเชี่ยมันจะหลบเก่งขนาดนั้นวะเนี่ยรอ parry ฮะครอบจักรวาล
Are you hurt? Prep for exfil.
Or not.
คือคนเขาจะช่วยก็ไปปฏิเสธน้ำใจเขา ทำไปทำไมวะนะส่วนอีกคนเขามีนามว่ารูทพี่โลนสุดเท่มาดเคร่งขรึมที่บุคลิกมักจะเป็นคนพูดน้อยแต่ต่อยหนัก โอ้ โอ้พี่โลนใช่ครับเฮียแกใช้มือเปล่าสู้เลยแหละแต่เห็นแบบนี้ความสุภาพบุรุษโคตรเต็มเปี่ยมเพราะเขาจะใส่เต็มเหนียวกับชายชาตรีด้วยกันเท่านั้นส่วนเราสุภาพสตรีมักจะโดนผงหลับไม่ก็การใช้กระบวนท่าสับไทยทอยให้สลบเหมือดไปเท่านั้น ในเกมเขาปรับสีหน้าตอนโดนสับคอมันโอ้ไม่ได้ดูสีหน้าแล้วนะ หน้าอย่างฟินน่ะตอนผมไปนวดคอบ่าไหล่ครั้งหนึ่งก็สีหน้าประมาณนี้แหละครับ
Cloud, leave him be. Rude's not a bad person, really. Really.
คุณจะได้เจอเอ่อคู่สุดเท่คู่นี้อีกแน่นอนครับหลังๆมาเป็นแพ็คคู่ด้วยระวังตัวให้ดี
เออพอสักทีเถอะครับกับเพลงนี้
ใครที่น่าจดจำอีกอ๋อแม่แอริสแม่บุญธรรมนะครับเธอมีเหตุผลบางอย่างที่ไม่อยากให้ลูกสาวยุ่งกับพ่อคลาวของเราเธอไม่ชอบทหารชินระนะครับ น่าจะเคยมีอดีตฝังใจ
Judging by those eyes, I'm guessing you're a soldier.
Ex-soldier.
I hate to ask, but would you leave tonight without any fuss, no questions?
บอกแล้วว่าเขาเกลียดทหารน่ะ
ใช่แค่เรื่องนั้นแน่นะครับ
ถึงเวลา ออกจากบ้านนี้โดยไม่ให้มีใครรู้ เอ่อ นี่ ปกติบ้านมันรกอยู่ทุกวันหรือมันรกแค่วันนี้
What are you doing?
ตีสามฮะ ทำอะไรเล็กน้อยก็ดังไปหมดอะ ว่าเราต้อง ฮิตบ็อกเชี่ยอะไรวะเนี่ย
You jerk!
You're leaving?
So, how do I get to Sector seven?
It's simple enough. Just cut through Sector six.
อ๋อ อยู่เขตห้าถ้าจะไปเขตเจ็ดก็ต้องผ่านเขตหก ขอบคุณครับ แต่เธอก็ไม่ปล่อยให้คุณเดินกลับไปคนเดียวหรอกนะครับ เมื่อกี้ยังนอนอยู่ในห้องเดินมาดักได้ไงก็ไม่รู้ผีเปล่าเนี่ยใช่ เธอก็ยังพร้อมจะเดินทางกับคุณใน chapter ต่อไปในสลัมเขตหกโอ้มีมินิเกมให้เล่นด้วยนะครับ
Cloud!
Wow.
Uh,
Your eyes.
เห็นได้ยังไงว่าใส่แว่นหนาขนาดนั้น แต่มีพบก็ต้องมีจากนะครับ ในที่สุดก็ถึงปลายทางที่ทั้งสองต้องแยกทางจากกัน
Guess this is it then. Ready?
yeah.
แต่ทว่าในขณะนั้นเอง
Yeah!
คลาวก็ได้ไปเจอคนคุ้นหน้าคุ้นตาบนเกวียนโชโคโบ และเธอคนนั้นก็คือเอริสอีกหนึ่งคน เป็นเป็นไปได้ไงกันนะ หรือหรือว่าเอริสที่อยู่กับเรา นั่นนั่นนั่นก็คือ วิ่งดิรอเฮียเลย
Hearts breaking on the dance floor. You better hold on so they don't take you down. Yeah, heartbreaking on the dance floor. You better move fast, don't ever slow down. I can barely say any longer. I said it's from in the park. Yeah, yeah. Wasn't like any other summer. Soon it left that warm summer breeze. Although you gave me your promise that you were never gonna leave, but you did.